สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา รับชมนะคะ วันนี้เกี่ยวกับการที่นภาจะได้นำรายได้สวัสดิการ เกี่ยวกับการเปิดรับ ตำแหน่งคุณรปภ.คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านนะคะรายได้สูงสุดถึง580บาทเลยนะคะ ในส่วนของค่าแรงรปภ.นะคะ สวัสดิการชุดฟรีที่พักฟรี อาหารฟรี2มื้อ เงินออกเป็นวิก มีเงินเบิก 3,000 บาท รปภ.อบรมได้เบี้ยเลี้ยงสูงสุดถึง600บาท นะคะ ในส่วนของแม่บ้านนะคะ อบรมได้เบี้ยเลี้ยงสูงสุดถึง300บาท มาจากต่างจังหวัดนำตั๋วมาเบิกค่ารถได้นะคะ ฟรีตัดผม ฟรีเปิดบัญชีด้วยนะคะ อันนี้คือในส่วนของสวัสดิการของเรานะคะ ที่เรามีมอบให้กับคนที่สนใจ เพื่อนๆบางท่านถามว่า เอ๊ะ เห็นคุณนภาออกมาประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลจุฬาแล้วหน่วยงานอื่นมีไหม มีค่ะ มีทุกจุดและมีหลายหน่วยงานในกรุงเทพและปริมณฑล ใครอยู่เขตไหนอยู่หน่วยงานไหนนะคะ สามารถที่จะ ทักเข้ามาสอบถามได้ ใครที่เห็นคลิปนะคะวิดีโอนี้แล้วนะคะ สามารถที่จะทักนะคะ หรือ inbox ทางไลน์ inbox ทางเพจพิมพ์มาได้นะคะ พิมพ์มาแจ้งว่าชื่อนามสกุลนี้เบอร์โทรนี้นะคะ พักอยู่เขตนี้นะคะ รับรปภ.ไหม รับแม่บ้านไหม รับพ่อบ้านไหมนะคะ สามารถที่จะ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้ว inbox เข้ามาสอบถามนภาได้เลย inbox เข้ามาสอบถามทีมงานของเราได้เลย ทีมงานของเราพร้อมที่จะให้ข้อมูลเพื่อนๆ อย่ารอช้าค่ะ อย่ารอช้า เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วอย่ารอช้า รีบทักเข้ามา เดี๋ยวเราจะพลาดโอกาส พลาดรายได้ที่ดี พลาดสวัสดิการดีๆ แล้วมาติดตามกันในคลิปวิดีโอหน้า แล้วก็ไลฟ์สดในรอบหน้า วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ